ขอต้อนรับเจ๊เล้งครับ
โอ้
นี่ สวัสดีครับเจ๊ฮะนี่ ดูสิ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
อายุมากขึ้น
ะ
ะ
แต่หน้าเนี่ยดูเด็กลงเด็ก
สวยมากอ่ะ
ได้ยินแต่
ลง
โอ้โห
ชื่อทำไมสวยอย่างนี้
สวยมาก
70 แล้ว 70
เขาดูแลตัวเอง
โห
70 อะคะ
ใช่
ปีนี้
มากกว่าแม่อ้น
มากกว่าแม่
ลูกน้อยกว่า
เจ๊ นี่ 70 แล้วนะฮะ
สวยจริงอ่ะ
70แล้วฮะ
70 แล้วนะฮะ
เจ๊สวยมากอ่ะ
ครั้งแรกที่เจอเจ๊ประมาณกับ10 ปีแล้วเนี่ยเจ๊แบบดูแก่กว่านี้มาก
เออ
อีกวันหนึ่งเจอที่เจ๊เล้งแล้วฮะเจ๊เล้งมา ลุคเปลี่ยนไปหมดเลยเจ๊
ครับ
เล่าให้คุณผู้ชมฟังสิครับว่าออกกำลังกายตอนเช้าวันละ30 กิโล
ค่ะพออายุเริ่ม
ครับ
55มันก็เริ่มหมดไปทุกอย่างปวดนู่นปวดนี่
อืม
ก็ไปออกกำลังกายทีนี้ออกกำลังกายในฟิตเนสหรือที่ดีๆเนี่ย
อืม
ครับ
มันก็ไม่ได้เต็มที่ไปออกกำลังกายแบบกลางแจ้งลองดูปรากฏเหงื่อออกเยอะผิวหนังก็จะดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นหมดร่างกายก็
ครับ
firm
ครับ
นะคะแล้วจริงๆขี่จักรยานเนี่ยขี่ไม่เป็นมาหัดขี่ตอนแก่
อืม
เออ
ล้มเนี่ยแขนกระดูกหลุดอะไรเงี้ยก็ยังสู้
โอ้
เดี๋ยวเอาให้ได้ไม่ได้ไม่ยอมไม่เลิก
อืม
ก็จนสู้จนเดี๋ยวขี่เดี๋ยวนี้ขี่เป็นขี่ใหม่ๆต้องเอาคนที่บ้านไปคอยจับส่งให้วิให้ออกเสร็จตอนจะจอดไม่ได้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยจอดหน่อย
ให้เขาเบรกให้เขาเบรก
เออ
แม่จะเห็นถามแม่แม่จะรู้
ช่วยกัน เขาไปออกกำลังกาย
เออ
ค่ะ
ด้วยกัน
ด้วยกัน
แล้วตอนนี้ปั่นแบบเต็ม steam เลยไหมฮะใส่ชุดใส่เชิ้ต
ไปเลยสกายเลนออกทริป
เออ
โอ้โห
ทุกวันเหรอคะทุก
ออกทริปแล้วเหรอคะ
ค่ะ
วัน
ไม่ปั่นจักรยานทุกวันวันละ30
ปั่นจักรยานทุกวันไหมคะ
กิโล20 กิโลอะไรอย่างนี้
30 กิโลอ่ะ โอ้โห
แล้วความรู้สึกเรามันเปลี่ยนไปไหมคะหลังจากที่เราไม่เคยออกกำลังกายเลยจนมาออกกำลังกายรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า
มันแข็งแรงขึ้นแล้วก็เนื้อหรือผิวเราเนี่ยมันก็จะเริ่มตึง
ค่ะ
ครับ
หน้าที่เคยหย่อนหย่อนก็จะหดขึ้นไป
เอ
มัน firm ขึ้นไปเอง
อืม อ่
อนี่แหละ
เป็นไงเป็นไง
า
ผิวดีจริง
ดูแลตัวเอง
แต่ก็มีปัญหาใช่ไหมคนออกกำลังกายทุกวันเนี่ยต้องสระผมทุกวัน
ครับ อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะต้องไดผมทุกวันสระผมทุกวันแต่ผมเจ๊เล้งไม่เสีย
ครับ ครับ อืม
เพราะว่าที่บ้านมีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผมซึ่งเราก็จะดูแลลูกค้าด้วยดูแลตัวเราด้วยให้มาลองทำกันหมดที่ร้าน
ครับ ครับ เดี๋ยว
ค่ะ
เรามี sample หน่อยเพราะอีกวันหนึ่งไปที่เจ๊เล้งด้วยความที่ว่าไม่ได้คิดว่าจะนัดเจ๊เล้งปรากฏว่าต้องเจอสักนิดหนึ่ง
ครับ
พอเจอเจ๊เล้งอ้าวเราไม่ได้มาที่เจ๊เล้งตั้งนานเห็นผลิตภัณฑ์ตั้งเต็มไปหมดเกี่ยวกับเรื่อง hair product นะมีตัวไหนที่เราเดี๋ยวขอพูดถึงตัวนี้ก่อนดีกว่า
ตัวไหนครับ
ตัว
คามิโนโมโต้
คามิโนโมโตะนะฮะ
เอาที่เน้นผมงอกเลยอะผมงอกอะ
นี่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 
มาจากญี่ปุ่นเลยพี่อ้นนี่
จะให้สามีค่ะ
นี่นี่
ให้ลุงเออะ
ตัวนี้ใช่ไหมเจ๊ฮะ มันจะมีสีทองนี่ใช่ไหมฮะ
จริงๆมันจะต้องมีสีทอง ไม่ได้หยิบสีทองมาใช่ไหม
คนละแพ็กเกจ
สีทองไม่ได้เอามาสิ เดี๋ยวขอสีทองหน่อยนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะเจ๊ผมขอสีทองมาก่อนตัวนี้คือไฮไลท์เลยนะฮะขอบอกว่า
ไปเอาสีทองมา ค่ะ คือผลิตภัณฑ์พวกนี้จริงๆจะหาซื้อยาก
ครับเจเล้ง ครับ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆทำไมรู้เดิมเจ๊เล้งเคยขายอยู่ตั้งแต่สมัยก่อนที่ขายของหนีภาษีตัวพวกนี้จะดังตั้งแต่สมัยก่อน
ค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
แล้วหาซื้อยากมาก
จ้ะ
นะฮะพอเมื่อทุกอย่างเข้ารอบ
กับ
นำเข้าถูกต้องเราก็ไปหาของที่ดีที่สุดที่เราเคยขายกลับมาขาย
ค่ะ
ซึ่งผลิตภัณฑ์คามิโนโมโต้เนี่ยดังในหมู่ ข้าราชการผู้ใหญ่มากซึ่งทุกท่านจะใช้
ค่ะ
ยิ่งมีปัญหาเรื่องผมร่วง ผมหลุดผมน้อย
อุ้ยแต่ละ
ตัวคามิโนโมโต้นี่จะช่วยทำให้ผมขึ้น
อ่ะแล้วต่าง
ใช่ค่ะ
เอาอย่างนี้สีเขียวเนี่ย
กันยังไงสองตัวอ่ะ อืม
มีขายทั่วญี่ปุ่น
ใช่
เราไปทุกร้านวัดสันอะไรเงี้ยก็มีหมดทุกแห่งแต่ปรากฏว่าเราต้องการสีทองให้พ่อ
ฮะ สีทอง
เพราะสีทองเนี่ยมันจะเป็นสูตรแบบเขาเรียกว่าสูตร higher strength ไม่มีขายสักร้านแล้ว
แล้วทำไมญี่ปุ่นถึงไม่มีขาย
ถามเจ๊เลย
เพราะว่าอันนี้
ก็มาอยู่กับเจ๊หมดแล้วไง
เพราะว่าเจ๊เล้งเหมาหมดแล้วไง
<laughs> ไม่ค่ะ อันนี้เป็น
เจ๊เหมามาแล้ว
เจ๊รวบ
basic ง่ายๆที่มันไม่แพงมาก
เออ
ที่ใช้ได้ทุกคนแต่ตัวนี้จะเป็นตัว
อ่า
high ของเขา ซึ่งเขาจะเป็นเหมือน door to door ไปส่งตามบ้าน ไม่ขายคือยิง
อ่า
อ๋อ
ยิง แล้วก็ได้ผลไหมได้ผล ข้าราชการผู้ใหญ่ในบ้านเราใช้มากมากมากกันเลยแล้วก็
คือมันเข้มข้นกว่าเหรอคะมันแซ่บกว่าเหรอคะ
คือมันได้ผลตรงที่ว่าหนึ่งใช้เสร็จผมไม่ร่วง
อืม
ค่ะ
ข้อที่สองเนี่ยผมมันก็
อืม
นี่เอามา
จะขึ้น
อืม
ข้อที่สามไอ้ที่เคยเป็นรังแคหนังหัวมันก็จะหายไป
เจ๊เล้งค่ะ
ของ
ขอให้สามีลองสักขวดได้ไหมคะ
ดี
ให้เอไหมฮะ
ให้ลุงเอหน่อย
ได้ค่ะเอได้เลย
ลุงเอเพราะจะทอวิกแล้วค่ะทุกวันนี้ ไม่มีผมโอ้คุณพ่อไป
คุณพ่อเขาบอกว่าลูกใช้เลยนะแล้วก็ผมจะขึ้นสองคือผมงอกเป็นผมดำ
ใช่ เป็นจะดำผมขึ้นใหม่จะดำด้วยและหนา
เราก็แบบว่าโอ้ยอันนี้เราชอบแน่นอนนะแต่มันไม่ใช่แค่ตัวนี้นะมีอีกตั้งหลายตัวนะฮะซึ่งเป็น
ใช่ค่ะ เราจะขายของที่ที่อื่นหาซื้อไม่ค่อยได้กันแล้วก็
อันนี้อะไรนะครับเจ๊อันนี้
นี่ไง
หายาก
ของเจ๊ด้วยเนี่ย
ตัวนี้เป็นสเปรย์ปิดหงอกชั่วคราวเห็นรูปหน้า
ของเจ๊
สเปรย์ปิดงอกครับสเปรย์
เจ๊เลยเห็นไหมฮะ
ปิด
ปิดงอก
งอ
ตัวนี้สำหรับคนที่โกกผมบ่อยๆ
ครับ
แล้วมีปัญหาเรื่องโกกผม ตัวนี้จะช่วยได้
อืม
เวลาจะไปงานฉีดได้เลย แล้วจะเป็นสเปรย์ปิดหงอกที่ทำให้ผมดำและเงาเหมือนผมธรรมชาติไม่ฝืด
อ่ะ
อันนี้เวลาท
และอัน
แต่
ำผมนี่
นี้นี่เจ๋งมากเลยนะฮะเป็น Top Shade เขาบอกว่าในวงการใช้กันแจ็คหันหลังหันหลังอันนี้เห็นไหมฮะดูซูมเข้ามาซูมเข้ามาเห็น
โอ้วดาวดา เห็นรูเห็นรู รู
ห่างๆเอาฉีดห่างๆ
รูไหมฮะนี่นี่นี่ ดูนะฮะดูนะฮะ
วดอเป็นมาร์คทาวินแล้ววดอ
อะไรนะนี่
โอ้ เฮ้ย
ปิด
คนผมน้อยผมบางฉีดแล้วผมหนาขึ้นมาทันทีเลยนะคะ
ปิด อ๋อ โอ้
อันนี้ขายดีมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้
ซึ่งต้องบอกว่า
ความมั่นใจกลับมาทันทีกับผลิตภัณฑ์ Top Shade
ซึ่งต้องบอกว่า
เป็นไฟเบอร์ไม่ใช่สีนะฮะ
ทำมาเป็น
จ้ะ
แค่เป่าแล้วก็สระออกเลยฮะ
ไฟเบอร์
สิ่งที่อยู่ในรถเข็นเนี่ยนะคะเรามีทั้งหมด50ชุดนะคะเราจะแจกให้คุณผู้ชมที่มาวันนี้หมดเลย
ดูมีความสุขมาก
แล้วนะคะอยากจะบอกว่าเจ๊เล้งเนี่ยจะมีงานจัดงานลดราคาวันที่
ใช่
1-8 กันยายนนี้ลดสุดๆเลยใช่ไหมคะเจ๊เล้ง
ค่ะเคยธรรมดาที่ร้านเนี่ยลด 30 อย่างน้อยถึง 50-70% อยู่แล้ว
ครับ
ก็ยังขายราคาลดเหมือนเดิม แต่ณวันที่
อืม
1-8 กันยาของทุกปีที่เราจัดงาน ก็คือจริงๆเป็นวันเกิดเจ๊เล้งแทนที่จะไปทำบุญหรือไปแจกอะไร
ครับ
ก็แจกลูกค้าแทนละกัน
นี่
ลดกระหน่ำไปเลย
ก็ยังราคาลดเหมือนเดิม ลด 30 50 70 แล้วยังซื้อ 3 แถม 1 ค่ะนะคะทุกชิ้นค่ะ
ต้อง ขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับเพราะคุณพ่อทำให้เราไปหาเจ๊
ครับ
นะเพราะหาเจ๊ทำให้ทุกคนได้ของไปในวันนี้นะ
เย้
เอาละฮะขอบคุณมาก
ค่ะวันนี้ขอบคุณนะค
วันหลังต้อง
ขอบคุณนะค
ะ
เอาภาพเจ๊เล้งปั่นจักรยานมาแชร์หน่อยเนาะ
ะ นี่ไงแต่ว่าเจ๊นำมาแค่50ชุดแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แม่ไปรับที่ร้าน
ได้เลย
พะวงอยู่ว่าจะไม่ได้
ได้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 
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ